Hello สวัสดีครับ มาวันนี้เรามาเล่นเกม บนสมาร์ทโฟนกันกับเกม Fatal Fight ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครได้ติดตามแฟนเพจก็คือตอนนี้ กำลังมีปัญหาอยู่คืออัพคลิปวิดีโอที่ไม่สามารถเกินได้ 15 นาที เราก็เลยมาอาศัยเล่นเกมสมาร์ทโฟนกันแล้วกัน เกมสมาร์ทโฟนมันก็มีเยอะแยะนะ ผมจะ เอามารีวิวมาเล่นเกมให้ดูกันแม่งเกมนี้แม่งมีโฆษณาด้วยข้างล่าง ปิดโฆษณาก็ไม่ได้ โอเค มาถึง Training Hero แล้ว ยังไงต่อ เฮ้ย มีใครมา Evil Ninja อะไร Hit Land Hit Left อ๋อ ตบซ้ายตบขวานี่เอง มา ฮึช ฮึบ จิ้ม ฮะ มีสองฮิตเหรอ ฮึช อ๋อ your health เลือดเราอยู่ด้านล่างนะครับ Take this number and hit defeat 10 enemy ทำโจมตีศัตรู10ตัว ตัวนี้โจมตีทีเดียว โอเค แต่ละตัวจะมีเลขบอกข้างล่างนะครับ ว่าเราต้องโจมตีกี่ทีครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ก็ไม่ยาก ฮึชอึช อึชอึชอึช เฮ้ยอะไรอะ แท็บ อ้าวเป็นมีด เราได้มีดมาครับ ควงมีด ชับ แล้วก็ follow ชับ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 อ๋อ จิ้มซ้ายจิ้มขวาแค่นี้ โอเค Congratulations you know Kung Fu เอาแล้ว เริ่มลงสนามจริงแล้ว This world map is displaying your progress โอ้ เป็นด่านไปเรื่อยๆนี่เอง โอ้โห ยาวด้วยเนี่ย ยาวมาก ยังไม่จบเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่เรามารีวิวนะครับ อย่างที่ว่า ไปเลยดีกว่า มาลอง เรามีเวลาลองต่อคลิปประมาณ 15 นาทีนะเราต้องรีบเล่นละ จะเทถ่ายไม่ได้ Tap to start Training มาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นเป็นหมดทุกอย่างนะครับ นี่ไงหนึ่งหมัด ฮึช ย่า ว้าว มิส อึชอึช มาดิมา ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย โอ้โดนไปหมัดหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค ก็ไม่ยาก ก็ไม่ยากเอาเฮ้ยทำไมผิดจังหวะ อึชอึช อึช จบแล้ว ดาวเดียวตึง โอเคช่างมัน ไปต่อครับ คงแบบว่าต้องห้ามโดนโจมตีเลยอะไรอย่างนั้น เรายังเล่นไม่เก่งอะเนาะ ยังไม่ค่อยจะเป็นเลย ยังสังเกตเส้นด้านล่างไม่ถูกนะครับ ฮึชมิส โดนไปหนึ่งทีเลย ย่า ย่า เก็บมีด ชับชับ ชับชับชับ ชับเอาเฮ้ย ชับ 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 ย่า ย่า เก็บมีด ฟันฟัน ฟันฟัน อึช มา อึชเอาเฮ้ยทำไมมันโจมตีเราได้วะ ปึ๊บ ชับ ชับชับชับ เรียบร้อยอิชอิชอิช เฮ้ยทำไมเราโดนน่ะ อ๋อโจมตีมิสเหรอ ใช่ปะ โอเคจบ ฉากต่อไปเลย เอาไปกดผิดไปกดเลดอัส ซะอย่างนั้น ไม่เอา เราจะเล่น โถเอ้ยเอาใหม่เลย ขออภัยด้วยเข้ามาต่อ <laughs> ลุยครับ แม่ต้องตัดออกไปข้างหน้าจอเลย กดผิด ลุยเลยฉากที่3เล่นด้วยความรวดเร็ว มารีวิวนะครับว่าเกมฟรีนี่มันจะสนุกขนาดไหน แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามี มีในระบบอื่นหรือเปล่า Android อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ผมเล่นบน iOS โอ้โห ย่า ย่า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 อุ้ยมิส โดนเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ย่าย่า ย่าย่าย่า เอ้ยมีด ชับ โอ้ยฟันตัวขาดเลย ย่า ย่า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  ชับ ชับชับชับ ก็ไม่ยาก น่า อึช ย่า เอามีดมา ชับชับ ฮึบ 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 ย่า โอ้โหคอมโบสนุกสนุก ตัวที่ใช้คอมโบอย่างเงี้ยสนุกดี โอเคผ่านไปอีกด่านหนึ่ง กับหนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวกระจาย ต้องเข้าใจนะผมเล่นไม่ได้เก่งอะไรพวกนี้หรอก ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนกว่าจะเป็น ผมไม่ใช่เล่นคนเล่นเกมเก่งมากอะไรอย่างนั้น ฮึบมิส ย่า พวกนี้ต้องใช้2ฮิต อึ๊บ ย่า เห็นมีจุดข้างล่างด้วยคืออะไรวะ มันมีจุดข้างล่างกลมๆข้างบนด้วยนะครับสังเกตดูมันจะมี3จุด โอ้โหคอมโบมากเลย เอามีดมา ชับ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  ชับชับชับ โอ้โหเกือบโดน ย่า อุ้ยมิส เกือบโดน ย่า โหแม่งสวนเราสุดยอดอะ ชับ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  โหชิบหายแล้ว เกมมันเริ่มยากขึ้นแล้ว ย่า เฮ้ย ย่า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  ว้าวว้าว โอเค ผ่านไปได้อีกหนึ่งด่าน สกอร์ ชึ่งไม่ได้ดาวเลยเว้ย อ่อนมาก ไม่เป็นไรครับมาลองครับเราอย่าไปซีเรียส เกมมือถือเล่นเพื่อฆ่าเวลานะครับสำหรับผม แต่ว่าก็ยังมีเกมที่เกมมือถือที่ไม่ใช่ฆ่าเวลาอยู่ เฮ้ยโอ้โหแม่งปาดาวกระจายเว้ย ย่า ฮึช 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 ฮึบ เยส เกมแม่งมีอะไรแตกต่างเยอะไม่ซ้ำซากแบบว่ากระโดดต่อยอะไรอย่างเงี้ย ย่า ย่า เรียบร้อย ไอ้เราก็นึกว่าจะยากเฮ้ย3ดาวครั้งแรก You have legend the new skill skill อะไรอ่ะ มี skill ด้วยเหรอ skill เมนู You got a new skill เฮ้ยมี skill ด้วย Heavy Sword Drag จริงด้วยมี skill อยู่ด้านล่าง สังเกตอยู่ที่บนเลือด You can use ไหน ไปลองดูสิ มี skill แล้วเว้ย66ศัตรูมี66ตัว อึ๊บ ว้าว อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้ มันจะมีสีฟ้าที่ตัวศัตรูนะสังเกตสีฟ้าคือขวา สีส้มคือซ้าย อ๋อ บางตัวมันต้องจมหันกลับมาโจมตีด้านหลังด้วย โอ้ โหเกมแม่งลึกซึ้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งสวน น่ะใช้พลังดิ โอ้โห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  เฮ้ยจะตายแล้วว่ะ ยากอะ ยากขึ้นเยอะ โอ้ เอาแล้ว เหลืออีกไม่กี่ตัวเลย13ตัว ย่าย่า ย่า จับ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  โอ้ยอะไรวะนะกระบอง อุ้ยมิส ตาย ไม่ อะไรอะ Retry you have been try for next time กดเอาอีกรอบมา แหม่พอได้ skill ก็เจอของยากเลย ไหนล่ะ ตัวนี้ต้องซ้ายก็แล้วก็มาเตะตรงนี้ ฮึบฮึบฮึบนานนั่นแหละเริ่มเป็นงาน อู้ โอ้มา เริ่มเป็นแล้ว1 2 1 1เป็นแล้วเว้ยเป็นแล้วเว้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ย่าย่า ฮึบย่า ไม่ยากนี่หว่า อึ๊บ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  ฮ่า ฮึบฮึบ ฮึบ ชับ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 นั่นแหละ ชับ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  ไอ้ยะ เริ่มเล่นเป็นเว้ยเริ่มสนุกเว้ย ชับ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  อิชอิชอิช นี่ไงรู้ว่าต้องมาข้างหลัง ฮึบฮึบฮึบ เราไม่ต้องเล่นก็ได้ ชับชับชับอุ้ยโดนเลยหนึ่งทีโหเซ็ง ไอ้นี่ไง ที่เราพ่ายแพ้เมื่อกี้ อุ้ยโอ้โหเฮ้ย What จนได้เอาไหม โหกำลังดีเลยอ่ะ ชับ ฮึบ อึบ โอเค ตั้งใจเล่นครับ โอเคท่าอะไรวะน่ะ ไหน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  มา ให้หมดพวกมึง อะไรอย่าเพิ่งมาเด้งตอนนี้ ย่า ต้องแข่งกับเวลาครับ โอ้ ฮึช ชับชับชับ ชาชา ย่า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 เราต้องเร่งนะเราต้องเร่งแล้วจะ15 นาทีแล้ว ชับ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  ชับ ชับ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  ทันไหมเนี่ย ชับชับชับ นาทีสุดท้าย ย่าย่า ก่อนจะตัดคลิปไปเราต้องปราบบอสให้ได้ หยิบดาบมา เอาแล้วจะถึงบอสแล้ว ชับมา ปั๊บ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  yes เรียบร้อยเราฆ่าบอสได้แล้วเว้ย โอเค จบกันไปนะครับกับคลิปรีวิวเกม Fatal Fight โอเคครับเรามาเจอกันใหม่ ในการรีวิวเกมสมาร์ทโฟนครั้งหน้าตอนนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ยูฮู